แกงบ่าหนุนใส่หมูลำๆ เจ้า ใส่ผักหละ ผักแคแหมเหมาะ ถ้าเปื้อนๆ นะ เอาสูตรปลาทูเค็มใส่หื้อตั๋วนะ เหมาะนัวขนาดเลยเจ้า ลองผ่อเน่อ นี่เจ้า น้ำแก๋งเดือด ใส่ขนุนลงมาเลยเจ้า นี่ บ่าหนุนอ่อนเลยนะ วันนี้นะ เหมาะแน่นอน นี่เจ้า ดู เติมแป้งหวานแล้วเฮาก็คนๆ หื้อกำเจ้า เดี๋ยวเฮาจะชิมดูก่อนเนาะว่า อร่อยหรือยัง จ๋างยังพ่อง ถ้าจ๋างยังเฮาก็เติมเนี่ยกะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะแกงบ่าหนุนใส่หมูลำๆ เจ้า ก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม เปื้อนๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก่ำลังเอาบ่าหนุนมาสับๆ ล้างทำความสะอาดเนาะ นี่ อันนี้บ่าหนุนอ่อนอยู่นะนี่นะ ดู นี่ หื้อลำพ่องวันนี้นะ บ่าหนุนอ่อนนี่มันจะแบบนุ่มๆ เนาะ ลำๆ เอามาสับเป๋นซีกแล้วก็จะปาดเอาใยตังก๋างมันออกเนาะ แก่นก๋าง อี้เติมจะใย <laughs> ปาดเอาแก่นก๋างออก ตี้เปิ้นเอาแจ่น้ำไว้อี้ก่อน กั๋วมันเซานะเจ้า ก็เดี๋ยวถ้าเฮาล้างแล้วก็จะสับๆๆ เป๋นชิ้นหมอกพอดีกำนี่เนาะ แก๋งนะ นี่เจ้า วัตถุดิบใส่เครื่องพริกแก๋งก็จะมีหอมแดง จะไคร้ หอมขาว ข่าเจ้า เกลือ กะปิ พริกเหีย แล้วก็เม็ดผักป้อมเจ้า เฮาก็มาเริ่มทำเลยเนาะ อี่แม่เปิ้นก็ใส่เม็ดผักป้อมลงมาต๋ำก่อนเจ้า ถ้าใผบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ว่ะ ตามด้วยข่ากับจะไคร้เจ้า ตามด้วยหอมขาวกับหอมแดง ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยพริกแห้งป่นเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า อี่แม่เปิ้นเอาหมูใส่หม้อละ เฮาก็ตักพริกตี้ต๋ำเจ้ามาลงในหม้อเลย เดี๋ยวเฮาจะทำก๋านคั่วหมูกั๋นก่อนนะเจ้า นี่ หม้อตั้งเต๋าแล้วก็เปิดแก๊สเลย นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นตักน้ำล้างครกใส่ไปเหียปางเนาะ แล้วเฮาก็จะคั่วหมูเลยนี่เจ้า คั่วแบบบ่ใส่น้ำมันเนาะ นี่เจ้า คั่วมากำ เฮาก็เติมน้ำลงเลยเจ้า นี่เจ้า น้ำแก๋งเดือด ใส่ขนุนลงมาเลยเจ้า นี่ บ่าหนุนอ่อนเลยนะวันนี้นะ เหมาะแน่นอนนี่เจ้า ดู
อันนี้บ่ได้ใส่ปลาทู
อันนี้บ่ได้ใส่ปลาทูอะ นี่เจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮารอบ่าหนุนสุก นี่เจ้า บ่าหนุนเปื่อยละ เฮาก็ใส่มะเขือส้มลงมาเจ้า เฮาก็อันต้มมาสักกำปู้นนะเจ้า แล้วแต่บ่าหนุนเนาะ ถ้าบ่าหนุนเปื่อยง่ายก็กำเดียวก็สุกเจ้า ถ้าบ่าหนุนเปื่อยยากก็รอสักกำ นี่เจ้า หลังจากใส่มะเขือส้มสักกำ เฮาก็ใส่ผักหละลงมาเจ้า ตามด้วยผักแคเจ้า หรือว่าใบชะพลูเนาะ อันนี้จะสุกแล้วนะเจ้า เฮาถึงใส่เนาะ นี่ เดี๋ยวปิดฝาไว้กำนะเจ้า รอผักหละผักแคสุกเนาะ เจ้า สุกละ เติมแป้งหวานลงมา เติมแป้งหวานแล้วเฮาก็คนๆ แหมกำเจ้า เดี๋ยวเฮาจะชิมดูก่อนเนาะว่าอร่อยหรือยัง จ๋างยังพ่อง ถ้าจ๋างยังเฮาก็เติมเนี่ยกะ ดู หน้าตาน่ากิ๋นขนาดเลย แก๋งบ่าหนุนบ้านๆ
อันนี้เฮาบ่ได้ใส่
อันนี้เฮาบ่ได้ใส่ปลาทู
ผักป้อมใบหอมก็บ่มี ฝนตก หว่านบ่ออก
บ่ได้ใส่ปลาทู บ่ได้ใส่ผักป้อมใบหอม ว่ามันเป๋นหยัง แก๋งธรรมดานี่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ปลาทูเนี่ยเจ้า มันจะนัวลำมาแหม ซ้ำปลาทูเก็มซ้ำเหมาะ เป๋นไง แม่ว่าจะไปหน่อย เติมรสดีเข้ามาหน่อย แล้วแต่ใผจะใส่นะเจ้า จะใส่รสดีหรือว่าจะเติมน้ำป๋าก็ได้นะเจ้า หรือว่าจะเติมเกลือก็ได้เนาะ แล้วแต่คนชอบ <laughs> นี่เฮาเติมรสดีนี่มันนัวมันหน่อย เพราะว่าวันนี้บ่ได้ใส่ปลาทูเจ้า ถ้ากู้เตื้อใส่ปลาทูเก็มตั๋วนี่จั๊บเหมาะ อร่อยเหาะ นัวขนาด เป๋นไง นะ จับละก็งอหัวละ ลำแล้ว ดู นี่เจ้า เรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยละเจ้า พร้อมเสิร์ฟละเด้อ พร้อมกิ๋นละเจ้า กับข้าวมะแลงนี่นะ แก๋งบ่าหนุนใส่หมูลำๆ เจ้า ใส่ผักหละ ผักแคแหมเหมาะ ถ้าเปื้อนๆ นะ เอาสูตรปลาทูเก็มใส่หื้อตั๋วนะ เหมาะนัวขนาดเลยเจ้า ลองผ่อเน่อ วันนี้ปลาทูเก็มก็มี ผักป้อมใบหอมก็มีว่ะ ช่วงนี้น้ำท่วมเจ้า <laughs> ผักเขียมแล้วก็แปงโดยปลูกก็บ่ขึ้นว่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ แน่ ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า แก๋งบ่าหนุนลำๆ สูตรพื้นบ้านเนาะ นี่ใส่ผักหละ ใส่ผักแคมาซ้ำหอม นี่ผักหละมันเฮาบ่ได้มัดตอกเจ้า มันก็จะยุ่งเหยิงนิดหน่อยเนาะ แต่ก็ลำขนาดเลยนะเจ้า เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกั๋นได้เน่อ